สวัสดีครับชาว Vtrip ครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาชิมของอร่อยที่หัวหินครับต้องบอกว่าใครมาหัวหินเนี่ยเขามีอยู่ร้านหนึ่งนะครับชื่อร้านขนมปังฝรั่งเศสนะครับซึ่งใครมาเนี่ยก็ต้องมาแวะชิมกันเพราะเขาบอกว่าอร่อยแล้วก็เป็นลักษณะสูตรดั้งเดิมเหมือนเราไปกินที่ฝรั่งเศสเลยครับนะครับร้านขนมปังฝรั่งเศสนะครับ เดินเข้ามาอ้าวเออคือผมจะกินดีไหมเนี่ยมีเจ้า T-Rex ถือขนมปังฝรั่งเศสออกมาต้อนรับคุณเลยนะครับ อันนี้เข้าไปในร้านนะครับ ก็จะมีโหย ขนมปังน่าทานทั้งนั้นเลยอ่ะ ดูสิครับ อืมแล้วก็นี่ครับ ขนมปังฝรั่งเศสครับ เราเจาะเข้าไปดูดีกว่าครับก็จะมีทั้งนี่ brioche whole wheat นะครับ raisin bread mousse bread นะครับ โอ้ raisin scone นะครับ พวกนี้น่าทานทั้งนั้นเลยอ่ะแล้วเหมือนเขาทำสดออกจากเตานะครับ ก็ผมว่าใครที่เป็นชอบสายขนมปังเนี่ย ก็พลาดไม่ได้เนี่ยมามาเดี๋ยวไปดูตู้ดีกว่าครับ
ในส่วนนี้นะครับจะเป็นตู้ที่เป็นเหมือนของเย็นนิดนึงนะครับพวกเนยพวกชีสแล้วก็พวกเค้ก
ครับโอ้โหอันนี้เหมือนขนมปังที่เขาทำ สดๆใหม่ๆเลยนะครับ
ที่นี่เขาแปะหน้าร้านเลยนะครับว่าไม่ใส่สารกันบูดกันรา
ดูอันนี้ครับอันนี้อันนี้อันนี้ผมว่าหลายคนชอบแน่ๆ
และตู้ด้านในนะครับอันนี้ผมค่อนข้างโปรดปรานเลยนะดูสิเป็นฮอทดอกเป็นแซนด์วิชนะครับซึ่งมีหลากหลายในรูปแบบที่ทำให้นะครับแล้วก็มีเค้กในรูปแบบต่างๆโอ้โหใครชอบทาร์ตเนี่ยเต็มๆครับ ส่วนตู้ตรงกลางนะครับก็จะเป็นพวกครัวซองกับพวกพายนะครับโอ้โหมีครบทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเอ่อเนื้อสัตว์นะครับหรือพวกผักโขมหรือผลไม้ก็มีมาให้เต็มๆครับใครชอบเนี่ยผมว่าหยิบจนลืมอ่ะ งานนี้ถ้าไม่ห้ามใจดีๆนะครับเหมือนผมเนี่ย ตาใหญ่กว่าท้องครับโอ้ยสั่งมาเพียบเลยและพวกสายที่เป็น healthy นะครับต้องบอกเลยร้านนี้เป็น trans fat free นะครับโดยมีทั้งหมดสามสาขานะครับหัวหินชะอำแล้วก็บ่อฝ้ายแล้วก็ร้านนี้นะครับคุณจะมีเมนูต่างหากที่คุณสามารถสั่งเคาน์เตอร์ได้นะครับแล้วเขาก็จะไปปรุงหรือว่าไปทำมาให้คุณสดๆนะครับอันนี้เป็นรูปแบบการตกแต่งร้านนะครับก็จะมีหอไอเฟลที่เป็นรูปนะครับตามชื่อร้านแล้วก็ร้านจะตกแต่งเหมือนกับ ร้านในต่างประเทศนะครับเอ้าเรามากินกันดีกว่า
เดี๋ยวเขาจะหาว่าเรามาแล้วไม่ชิม นะครับแนะนำแล้วไม่กินนะครับ ก็จัดเต็มเหมือนกันครับ อันนี้ไก่มันบดมายองเนสครับ อีกกระซุปเนื้อครับ โอ้ฮอทดอกไส้กรอกเป้งๆเข้ามา
เนยกระเทียม
ครัวซองพายอ๋ออันนี้เนยกระเทียมครับ แล้วก็เพิ่มความเป็นผู้ดีครับด้วยชาร้อนครับ อันนี้จะผสมนมนะครับ แต่รสชาติจะจืดนะครับ ให้คุณไปปรุงความหวานกันเอาเอง
อันนี้ผมเอาขนมปังฝรั่งเศสทากับเนยกระเทียมครับ เกือบหลุด อืม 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 ขนมปังกรอบนะครับแล้วก็ ตัวเนยเนี่ยผมชอบเนยครับ อืมเนยหอมมาก มันจะอมเค็มนะครับ แล้วก็หอม อืมใครชอบทานใครชอบทานขนมปังทาเนยนะ อันนี้อร่อย
เรามาต่อที่ไก่สะเต๊ะนะครับ แล้วก็ซุปเนื้อ
นี่เป็นมันบดนะครับ ชิมชาไทยกันดีกว่าครับว่าขนมปังเด็ดแล้วชาอร่อยไหม จะเน้นหอมนะครับเน้นหอม แล้วก็ไม่หวานหรือผมไม่ใส่น้ำตาลไม่รู้ ที่นี่เขาใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับ เออก็แปลกดีครับ คราวนี้ก็ มาฮอทดอกที่ไส้กรอกเป้งๆครับ อื้อฮือ อืม ยังไม่ได้ไส้กรอกเดียว อื้อฮือ อื้อฮือ ไส้กรอกเนี่ยอร่อย แต่ต้องบอกว่ามันไม่เหมือนไส้กรอกรมควันนะครับ หรือไส้กรอกเยอรมัน ที่เนี่ยมันเหมือนไส้กรอกที่มีผิวบางๆนิดนึง แต่ก็ตึงๆนะคล้ายๆไส้อั่วเวลากัดแล้วมัน มันกรึบอยู่อร่อย แต่ไม่กรอบเท่ารมควัน อันนี้พายสับปะรดครับผิดคาดเซอร์ไพรส์ อื้อฮือร้อนอ่ะร้อน นี่นี่ อื้อฮือ ไอ้พายถาดของเขาเนี่ยไม่ได้กรอบ ไม่ได้กรอบมากนะครับก็เหมือน เหมือนพายถาดทั่วไปแต่ว่าที่มันอร่อยหอมคือเขาเขาทำให้กลิ่นสับปะรดเนี่ยมันตีขึ้นมา เวลาคำแรกคุณกัดไปสับปะรดมาก่อนเลย อร่อยครับ ส่วนอันนี้ครับ พายเนื้อบดหัวหอม อื้อฮือ จะอมเค็มนิดนึง แต่หอม แล้วก็ คือเนื้อบดอะไอ้ texture ของเนื้อบดเขาไม่ได้แน่นมากนะครับ จะหลวมๆหน่อย แต่กินแล้วก็ก็มันจะชุ่มน้ำนิดๆนะครับ อืม ก็ถือว่าหอมนะครับ มันมันมีกลิ่น หอมหัวใหญ่อยู่ด้วย ใครไม่ชอบหอมใหญ่จะไม่อร่อยนะ แต่ผมชอบแต่ อร่อยสุดๆครับ อันนี้เจ้าไส้กรอกตุ๋นครับ สั่งมาได้ ไส้กรอกตุ๋น อืมอร่อยอ่ะ แต่อธิบายไม่ถูก มันเหมือนคุณแกงกินแกง มัสมั่นที่มันเค็มๆครับ แล้วก็ มีไส้กรอกอยู่ข้างใน แต่ไส้กรอกเนี่ย คุณต้องนึกอารมณ์นะ เหมือนคุณเอาไส้กรอกไปเวฟ นานๆจนระเบิดอ่ะ มันไม่ได้กรอบแบบกรอบแกรบกรอบแกรบละมันจะเป็นเหมือนไส้กรอกที่แตกบานนะครับ ก็แปลกไปอีกแบบ ถัดไปนะครับ เป็นมันบด ใส่มายองเนสที่ผมถ่ายให้ดูตอนแรกนะครับ อืมอร่อย อืม เหมือนมายองเนสเขาไม่ใช่มันมายองเนสเปล่าๆนะครับ เหมือนมีแฮมหรือหมูสับอะไรอยู่ข้างในอ่ะ พอกินกับมันฝรั่ง รสชาติดีครับ เหมือน sour cream แล้วก็มา อันเนี้ยผมข้องใจ ครัวซองหน้าตาธรรมดา แต่เขาบอกว่าเป็นครัวซองไข่เค็ม อืม ข้างในใส่ไข่เค็ม อืม แต่เค็มๆมันๆครัวซองที่มันใส่ไข่เค็มไข่แดงที่อยู่ข้างในอ่ะ ไม่มีไข่ขาวอ่ะ อันนี้พายข้าวโพดครับ ข้าวโพดเต็ม อืม อืม เหมือนขนมปังครัวซองแต่ไปอบกับข้าวโพด มันไม่เค็มมากครับ มันจะหอมมันๆหน่อย แล้วก็กลิ่นข้าวโพดจะแรงๆนิดนึง แล้วก็มีเม็ดข้าวโพดเวลาคุณเคี้ยวแล้วจะกรึบๆ ไก่สเต๊ะครับ ไม่น่าเรียกไก่สเต๊ะ เหมือนเอาเนื้อไก่อะ แน่นๆนะครับแต่ดันสเต๊ะ ถ้าใครชอบ ไก่สเต๊ะที่แบบฉุนเครื่องเทศเครื่องเทศอ่ะอันนี้อาจจะไม่ ไม่ถูกใจเท่าไหร่เพราะว่า เขาใช้เนื้อไก่อะครับ แน่นๆทั้งชิ้นอะเอามาปิ้ง เพราะฉะนั้นเวลาเขาทาเครื่องครับมันจะได้แต่ผิวๆคุณดูข้างในเห็นไหมมันยังขาวๆอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ชอบกินเหมือนหมูสเต๊ะหรือไก่สเต๊ะที่แบบ กลิ่นเครื่องเทศฉุนๆอันนี้คุณอาจจะไม่ชอบ แต่ถ้าใครชอบกินไก่เนื้อแน่นๆโอเค อีกอันหนึ่งครับที่ผมลืมข้ามไปกินเยอะเกิน ซุปเนื้อครับ อืม ที่นี่ซุปเนื้ออร่อยมากครับ รสชาติกำลังดีกลมกล่อมหอม แล้วก็เนื้อเขาก็ตุ๋นเปื่อย แต่ไม่เละนะเปื่อยกำลังกัดกำลังขาดอร่อยแต่รสชาติหอมแล้วก็ตัวน้ำซุปของซุปเนื้อเนี่ย ไม่เค็ม ไม่หวานไปกำลังดีครับอร่อยผมมาอันนี้อันนี้แนะนำ
เป็นไงบ้างครับ ฟังผมรีวิวแล้วหิวหรือยังครับ ถ้าหิวแล้วก็ไปนะครับ ร้านขนมปังฝรั่งเศสที่หัวหินครับ